สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ทำคลิปแอบดูลูกๆนะครับกักโรคอยู่ บ่อนี้ขนาด ปริมาตรน้ำเนี่ยประมาณ5ตันนะครับขาดเกินไม่เท่าไหร่นะครับ ลูกๆย้ายเข้ามาใหม่นะครับเป็นนิไซ ตัวใหญ่ล่ำเนี่ย SAKAI FISH FARM นะครับ ขนาดประมาณ65เซน ตัวนี้ครับ แอบดูแบบไม่รู้ตัวกันเลยนะครับ ส่วนตัวย่อมรองลงมาประมาณตัวล่างนะครับ ประมาณ56เซนนะครับ55 56เซนตัวนั้นโคกุเช่นกันนะครับตัวล่างโมโมทาโร่ครับตัวล่างครับ ส่วนโชว่านะครับอีกตัวหนึ่ง ขนาดประมาณ46เซนได้ครับไม่ถึง50ครับ46ถึง48ประมาณนี้นะครับ บ่อนี้ มีอยู่3หน่วยนะครับมีอยู่3หน่วย พอดีแอบหยอดข้าวปลาลงไปให้หน่อยหนึ่งครับเริ่มว่ายกันคึกคักน่าดู น่าจะได้กลิ่นข้าวปลานะครับ จริงๆเพิ่งใส่ยาวันนี้เป็น โดสที่2นะครับลงฟอร์มาลินไปเป็นโดสที่2เรามีนัยยะเรื่องการ อยากให้ทดลองกินข้าวปลาในเวอร์ชั่นที่2นะครับ ช่วงนี้ระยองโค่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตได้ก็คือเติมปลาที่เป็นปลาหลักเข้ามานะครับที่มีปลาความเป็นสีแดงเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโชว่าหรือโฮกุหรือ ซันเก้นะครับ อยากให้ปลาที่มี พัฒนาการที่ดีในการกินข้าวแต่ละเวอร์ชันนะครับ โดนแอบถ่ายนะครับโดนแอบถ่ายไม่รู้ตัวนะครับ ระยองโค่ยครับ ขอบคุณครับ